ร่างกาย หรือแม้แต่การแนะนำให้ชาวบ้านหลีกเลี่ยงการใช้ประโยชน์จากน้ำในลำห้วย แต่แผนการฟื้นฟูกลับยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมมากนัก ความล่าช้าที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านและภาคประชาสังคมด้านสิทธิชุมชน หยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาพูดคุยผ่านวงเสวนาอีกครั้ง หลายคนสะท้อนถึงผลกระทบตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลังพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่มีสารตะกั่วสะสมในร่างกายจำนวนมาก และบางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต การเร่งเข้ามาฟื้นฟูลำห้วยจึงเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาดำเนินการเพื่อลดผลกระทบ
ใช่จริงๆอยากให้เร่งขึ้นมาฟื้นฟูโดยที่ว่าให้ วิทยาลัยมขเนี่ยลงมาศึกษาเนี่ยว่าแนวทางไหนนะที่จะมาฟื้นฟูได้และเอาข้อมูลให้ชาวบ้าน และชาวชาวบ้านก็จะได้มาดูข้อมูลซึ่งชาวบ้านเองก็ไม่ใช่นักวิชาการ เราก็จะหาทีมเครือข่ายวิทยาลัย อาจารย์ต่างๆมาดูแนวทางว่าเออพอที่จะทำได้แค่ไหนนะ
แม้ชาวคลิตี้ล่างจะเข้าใจดีว่าการใช้น้ำในลำห้วยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพ แต่ก็ยังมีชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังใช้น้ำในลำห้วยคลิตี้เพื่อการอุปโภคบริโภค ข่าวสามมิติสอบถามกับผู้ใช้น้ำจึงทราบว่าเป็นเพราะพวกเขามีทางเลือกไม่มากนัก
ไม่คิดไม่กลัวว่ามันจะเป็นอันตรายหรืออะไรยังไง
ไอ้กลัวก็กลัวเหมือนกันแต่ว่า มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงบางที ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ที่ไหนเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ต้องกิน
น้ำสะอาดเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับคนที่นี่ เนื่องจากที่ตั้งหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาในเขตป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ห่างจากอำเภอทองผาภูมิหลายสิบกิโลเมตร จึงเป็นเรื่องยากหากต้องเดินทางไปซื้อน้ำสะอาดจากร้านค้าในตัวเมือง ประปาภูเขาจึงเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ชาวคลิตี้ล่าง หวังใช้เป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อพึ่งพาตนเอง ในระหว่างที่ห้วยคลิตี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข เด็กหนุ่มคนนี้คือหนึ่งในเยาวชนคลิตี้ล่างที่มีโอกาสเข้าไปเรียนในระดับอุดมศึกษาที่กรุงเทพ และยังเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ แต่ยังติดปัญหาด้านงบประมาณ แม้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านจะรวบรวมเงินที่ได้จากการชดเชยมาสมทบ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เนื่องจากต้องใช้ท่อที่มีความยาวหลายกิโลเมตร
เมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้ว ผมคิดผมมองว่า มันน่าจะเกิดจากความบกพร่องของภาครัฐมากกว่า เพราะฉะนั้นผมอยากให้ภาครัฐมีส่วนในการเข้ามารับผิดชอบ ไม่อยากให้ มองให้ แค่การฟื้นฟู แล้วในระหว่างการฟื้นฟูเนี่ยก็อยากจะให้มองไปถึงว่าชาวบ้านเขาจะอยู่กันยังไง อยู่ด้วยความลำบากอะไรพวกนี้ครับ
ปัญหาสารตะกั่วปนเปื้อนห้วยคลิตี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งครั้งนั้นเกิดจากความบกพร่องของผู้ประกอบการโรงแต่งแร่ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านคลิตี้บน
เมื่อหลายสิบปีก่อนพื้นที่บริเวณนี้เคยถูกใช้เป็นสถานประกอบกิจการโรงแต่งแร่ของเอกชนรายหนึ่งนะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมาบ่อกักเก็บตะกอนที่อยู่ด้านล่างที่อยู่ถัดไปตรงนี้นะครับ เริ่มที่จะเต็มเกินกว่าพื้นที่กักเก็บ จากนั้นก็มีการเริ่มปล่อยแร่ตะกั่วลงสู่ลำห้วยคลิตี้จนส่งผลกระทบกับชาวบ้านมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ผลกระทบที่เริ่มส่งผลต่อสุขภาพทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชาวคลิตี้ล่างเริ่มลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์และถามหาความรับผิดชอบกับผู้ก่อมลพิษ จนบริษัทตะกั่วคอนเซนเทรตประเทศไทยจำกัดต้องปิดกิจการลงในที่สุด แต่ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชาวบ้านเริ่มมีการรวบรวมรายชื่อ ยื่นฟ้องบริษัทตะกั่วคอนเซนเทรตประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทาน จ่ายค่าชดเชยเยียวยา นอกจากนี้ชาวบ้านยังเป็นโจทยื่นฟ้องกรมควบคุมมลพิษ ในฐานะผู้ควบคุมดูแล แต่ปล่อยให้สารตะกั่วฟุ้งกระจายโดยไม่เร่งเข้ามาแก้ไข กระทั่งเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้กรมควบคุมมลพิษกำหนดแผนฟื้นฟูลำห้วย โดยมีระยะเวลาดำเนินการ สาม ปีนับจากวันพิพากษา
ครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยังอาจจะยังไม่ไม่ยังไม่ไม่มีความชัดเจน แล้วก็เรียกร้องให้รัฐเนี่ยเข้ามาดำเนินการเรื่องนี้ให้มากขึ้น รวมถึงท้ายที่สุดก็คือว่าต้องให้เรื่องนี้มันเป็นหมุดหมายของการเรียนรู้ครับเพราะคิตตี้กรณีคิตตี้ก็ถือว่าเป็นกรณีแรกๆที่จะเราได้เรียนรู้ว่าไอ้การเยียวยาการปนเปื้อนมลพิษเนี่ยมันควรจะมีกลไกวิธีไหน การมีส่วนร่วมยังไงถึงจะเป็นการคุ้มครองสิทธิของประชาชนด้านสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงครับ ครับผม
ฝายดักตะกอนที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงคือตัวช่วยที่ทุกภาคส่วนต้องการใช้เป็นตัวช่วยบรรเทาผลกระทบในระหว่างนี้ แต่เนื่องจากสภาพปัจจุบันเริ่มมีน้ำรั่วซึม ซึ่งไม่เป็นไปตามลักษณะของฝายน้ำล้น ชาวบ้านจึงกังวลว่าการดักตะกอนอาจไม่มีประสิทธิภาพ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบตรงจุดนี้อีกครั้ง ขณะเดียวกันข่าวสามมิติสอบถามไปยังกรมควบคุมมลพิษ ก็ได้รับการแจ้งว่าขณะนี้ผลการศึกษาแนวทางการฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยแล้ว และจะเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวคลิตี้ล่างไม่เกินเดือนนี้ สถาพรด่านขุนทด ข่าวสามมิติ รายงาน
กสทช.เริ่มทดลองโครงข่ายดิจิทัลทีวีและทดลองออกอากาศตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับในขณะเดียวกันกสทช.ก็สำรวจพบว่าประชาชนกว่าร้อยละหกสิบยังไม่เข้าใจวิธีการรับชม วันนี้เรามาไขข้อสงสัยจากรายงานคุณมนุชาเจอมูลครับ
โทรทัศน์รุ่นใหม่ล่าสุดที่วางขายตามท้องตลาดขณะนี้คือโทรทัศน์ที่มีเครื่องรับสัญญาณดิจิตอลในตัวหรือ Built-in Digital Tuner นายไพโรจน์ปิ่นแก้วที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนอธิบายว่าเพียงติดตั้งเสาอากาศก้างปลาหรือเสาอากาศหนวดกุ้งก็กดปุ่มรีโมทคอนโทรลเลือกสลับระบบระหว่างปุ่มดิจิตอลกับอนาล็อกได้เลย
ซื้อเครื่องรับมาใหม่ๆเลยรับไม่ได้ ก็ให้ไปตรวจสอบดูเรื่องเสาอากาศเป็นเรื่องหลัก ต้องเช็คตรงนั้นให้ชัดเจนว่าบ้านที่บ้านเคยทำอะไรมาบ้างไหม ถ้าถ้าไม่ได้นะจริงๆก็ต้องลองติดตั้งเสา ในบ้านใหม่ เปลี่ยนเสาใหม่หรือใช้เสาอากาศในบ้านก็ก็จะจบ
ส่วนโทรทัศน์ที่รองรับระบบดิจิตอลแต่ไม่มีเครื่องรับสัญญาณในตัวสังเกต